ถโถม น้ำตาหยดลงบนลายมือที่เขียนด้วยความรัก เสียงแม่ยังคงชัดเจนในความเงียบ วันที่ลูกขึ้นเวที เขาไปยืนตั้งแต่เช้า รอแค่จะได้เห็นรอยยิ้ม พอกลับมาเขาเอารูปที่ถ่ายไว้ไปอัด พับเก็บใส่กระเป๋าแล้วบอกแม่ว่า พอแล้ว พ่อไม่อยากให้ลูกต้องฝืนยิ้มเวลาเห็นเขาอีก ลูกเอาหน้าซบลงบนจดหมาย ข่มเสียงสะอื้นไว้จนแน่นหน้าอก ภาพในความทรงจำย้อนกลับมาไม่หยุด แววตาที่เคยมองผ่านไปโดยไม่ใส่ใจ กลับกลายเป็นแววตาเดียวที่เธออยากเห็นอีกครั้ง คืนนั้นลูกนั่งอยู่ในห้องเพียงลำพัง มีเพียงแสงจากดวงไฟสลัว และจดหมายกองหนึ่งวางอยู่ตรงหน้า เธอหยิบฉบับสุดท้ายขึ้นมา กระดาษเก่าแผ่นนั้น มีรอยพับตรงกลาง และคราบน้ำตาแห้งไว้บางจุด ถึงลูก ถ้าลูกได้อ่านข้อความนี้ แสดงว่าพ่ออาจไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว อย่าเสียใจ พ่อเคยบอกแม่ ว่าแค่ได้เห็นลูกจบการศึกษา เท่านี้ก็เพียงพอ ดวงตาของพ่อแม้จะพร่า แต่ภาพของลูกในวันนั้น ชัดกว่าทุกสิ่งในชีวิตที่ผ่านมา ลูกหลับตาแน่น ไม่อาจหยุดน้ำตาที่ไหลต่อเนื่อง จดหมายฉบับนั้นไม่มีลายเซ็น ไม่มีวันที่ แต่มีความหมายมากกว่าคำอธิบายใด เธอลุกขึ้นเดินไปยังลิ้นชักเก่า หยิบรูปใบหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่